สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือลูกสาเกนะคะ วันนี้ยายจะพามาทำบวชสาเกกินกันจ้า เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องนำสาเกมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นพอดีคำจะเป็นลูกเต๋าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมยังไงก็ได้นะคะ ตามใจเราเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะอาสาเกของยายก็ทั้งหมดนี้แปดร้อยกรัมนะคะ จากนั้นก็จุดไฟนะคะ แล้วก็นำหม้อมาตั้งเตาได้เลยนะคะ เติมหัวกะทินะคะสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ น้ำตาลสองร้อยกรัมค่ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ตามด้วยหางกะทินะคะห้าร้อยกรัมใส่ลงไปเลยจ้า เมื่อเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปนะคะ จนกว่าสาเกของเราจะสุกนะคะ ยายก็ต้มได้พักหนึ่งแล้วนะคะ ลองเปิดฝาดูนะคะ สาเกของยายก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยจ้า สาเกที่ยายนำมาทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นสาเกข้าวเหนียวนะคะ รสชาตินะคะก็จะเหนียวหนึบหนับนะคะ อร่อยเลยทีเดียวจ้า ใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะ ลองทำทานได้นะคะ รับรองจะติดใจนะคะ ดูความฉ่ำของเนื้อสาเกนะคะทุกคน